เข้ามาเลย ชื่อ
สายหยุดแสงงามค่ะ
สายอยู่แสงงามเป็นไง
จะมาสื่อให้พี่สาวค่ะ
พี่สาวเป็นอะไรชื่ออะไร
ลัคนาแสงงามค่ะ
ลัคนา
ค่ะ
ลัคนาแสงงาม ตายไปตอนอายุเท่าไหร่
18ค่ะ
ตายไปตอนอายุ18ตายไปกี่ปี
46
46ปีแล้วตอนนี้ท่านเทวดา ลัคนาแสงงามอยู่ดีมีสุขอย่างไรบ้าง
ชื่อลัคนาใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
แต่ตอนอายุเท่าไหร่หนา
18ปี
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
46ปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
กินยาตาย
ลัคนากินยาตาย ตายที่ใดแหละท่านเอ๋ย
หนูก็ไม่ทราบค่ะว่าตายกลางทางไปโรงพยาบาลกรมไกรลาชค่ะสุโขทัยค่ะ
จังหวัดอะไรจังหวัดอะไรจังหวัดอะไร สุโขทัยตายจังหวัดสุโขทัย
เขาเดินทางแบบเมื่อก่อนลำบากค่ะ คือนั่งสามล้อไปโรงพยาบาลมันไม่ทันนะคะ
ไม่ทันตายระหว่างทาง
หนูก็ไม่ทราบว่า
ท่านเทวดาตอนนี้ลัคนา ยังอยู่จุดใดสุขหรือทุกข์
เดี๋ยวท่านเอ๋ยถามก่อนนะ เป็นผู้หญิงไว้ผมม้าหรือเปล่าเอ๋ย
ก็ประมาณนั้นนะคะ ผมยาว ไป
เห็นผู้หญิงไว้ผมหน้าม้า นั่งโศกาอาวรณ์อยู่นั่นหนอ ขอบตาดำไปหมดแล้วสิพอ ผอมซูบหนอทรมานแหละท่านเอ๋ย ตายซ้ำตายซากอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวก็ตาย อยู่อย่างนั้นไม่วายแหละท่านเอ๋ยอยู่คนเดียวเปล่าเปลี่ยวนั่นแหละเอ๋ยทรมานใจเลยแหละท่านเล
ลัคนาเป็นวิญญาณสาวที่เดี๋ยวตายเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเป็นผีเดี๋ยวตายอีกผีกลับไปกลับมาอยู่งี้หรือ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยคงเป็นเช่นนี้เลยนั่นแหละหนาเพราะต้องฆ่าตัวตายนั่นแหละค่ะจึงได้ตายสมใจหนาอย่างนั้นนั่นแหละ
อยากจะช่วยเขาหรือเปล่า
เดี๋ยวค่ะ
อยากจะช่วยพี่สาวเลยลัคนาจะได้พ้นจากเวรกรรม
ช่วยเขาใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
หายจากทุกข์นั่นแหละหนา หายจากการไม่ต้องตายใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
นั่นแหละหนาคือศีลภาวนานั่นแหละ
คือศีลภาวนากี่วันทั้งหมดช่วยลัคนา
ทั้งหมดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เห็นเป็นเช่นนั้นหนา ควรทำ100 วันแหละครับเห็นเป็นเช่นนั้นหนาแหละท่านแล
โอ้ ไหวไม่ไหว
ด้วย
หากไม่ทำเช่นนี้ท่านเอ๋ยดวงวิญญาณบาปกรรมเลยนั่นแหละหนาเพราะฆ่าตัวตายใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เวรกรรมหนาจะหลายอีกชาติแล
จะได้ปลดเปลื้องลัคนาออกจากวงจรแห่งการฆ่าตัวตาย
ใช่แล้วท่านเอ๋ยนำชุดขาวเลย2 ชุดนั่นแหละหนาพระพุทธรูปนำองค์ด้วยแหละครับหนังสือหนาสวดมนต์แหละท่านแลยารักษาโรคแหละท่านเอ๋ยปล่อยสัตว์เลยนั่นแหละหนาให้มากเป็น100 ตัวแหละค่ะ
ไหวไม่ไหว
จะพยายามจะ
จะพยายาม อ้าวเท่าที่ได้ตามนี้พระพุทธรูป ชุดขาว หนังสือสวดมนต์ยารักษาโรค
อีกอย่างท่านเอ๋ยเอาเทียนคู่เลยด้วยนั่นแหละนะส่องแสงสว่างแหละครับให้นำทางหนาไม่มืดมนต่อไป
โอเคโอเคอย่างเงี้ย ไม่พร้อมแค่ไหนมาบอกเดี๋ยวไอ้มันมี กองทุน ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือสังคมผีตามนี้
เจ้าค่ะ
ไป list มาก่อนแล้วมาบอกตามนี้ไอ้ รับเรื่องไว้นะไปสืบไปด้วยเขาจะได้ทำบุญได้ไงเข้าใจป่ะเขาทำบุญมาแล้วด้วย ไปจัด <laughs> ยังไม่ไปจัดให้เขาเลย
ช่วยในครัวอยู่เจ้าค่ะ
ฮะ
ทำครัวอยู่เจ้าค่ะ
กองทุนช่วยเหลือวิญญาณ อ้าว ทำเลยเปล่า
แล้ว ทำเจ้าค่ะ
ทำเลยก็จบ
แล้วหนูชาเท้าเนี่ยเพราะเหตุอะไรมานานเนี่ย
ท่านเทวดาเมื่อก่อนเธอแก้ให้ใครอยู่
หนูให้สรรพสัตว์แล้วหนูให้พ่อให้แม่เรียบร้อยแล้วค่ะ
สรรพสัตว์ที่เธอเคยฆ่าไว้
ค่ะ
แล้วแก้ให้พ่อให้แม่แล้ว
แล้วค่ะ
อ้าวทำไมเท้ายังชาอยู่ท่านเทวดามีอะไรค้างคาอยู่บ้างไหม
เท้าชาใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
สรรพสัตว์นั้นได้บุญน้อยนั่นแหละนะพอแม่มันด้วยแหละพอมันไม่ค่อยภาวนาหนอแหละท่านแล
ไม่ได้ตั้งใจเท่าไหร่ใจเหม่อลอยใช่ไหม
หนูอยู่ในครัวเจ้าค่ะ
ส่วนมากอยู่ในครัวขอรับ
อ๋อไปช่วยงานในครัวให้คนอื่นเขาได้กินข้าวกัน
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยแต่บุญภาวนาน้อยเลยนั่นแหละนะนางต้องซ่อมอีก50 วันนั่นแหละครับ
ช่วงนี้อย่าไปยุ่งกับครัวเลย
เจ้าค่ะ
ให้คนอื่นเข้าไปทำบ้าง
เจ้าค่ะ
มันตั้งใจปฏิบัติไปก่อน บุญก็มันมีแต่ว่า สรรพสัตว์มันจะได้พลังงานไปเกิดเลยตามนี้
ค่ะ
อ้าวพร้อมก็ทำเลยไปได้ รายต่อไป
เมื่อกี้ถามอะไรนะ50หรือ100